ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวย1แปลงนะครับ เราอยู่ในโครงการย่านไหนกันครับพี่ชายครับ
ครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่ในโครงการมูลแดนนะครับ
ครับผม
โครงการนี้เนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหมูสี เป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ติดถนนธนรัตน์บริเวณกม 20.5 นะครับการเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้เนี่ยถ้าเราขับรถมาจากถนนมิตรภาพนะครับเข้าถนนธนรัตน์เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เขาใหญ่บริเวณกมที่ 20.5 จะมีโครงการหนึ่งนะครับก็คือมูลแดนอยู่ทางด้านฝั่งขวามือเราเข้ามาในโครงการเนี่ยระยะทางประมาณ
ครับผม
1.5 กิโลเมตรนะครับเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยถ้าจะเดินทางไปยังบริเวณหน้าด่านเขาใหญ่ที่จะเป็นทางขึ้นไปบนอุทยานเนี่ยก็ระยะอีกประมาณแค่3
ครับผม ครับ
กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
บริเวณนี้เนี่ยก็แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นมินิมาร์ทตลาดนัดโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันนะครับถือว่าพร้อมแล้วก็ครบจบในที่เดียวนะครับที่ดินตรงนี้เนี่ยขนาดเนื้อที่
ครับ
434 ตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงปัจจุบันนี้เนี่ยท่านเจ้าของไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าก็จ้างคนมาดูแลตัดหญ้าตัดวัชพืชนะครับ
ครับผม
ทุกปีด้านหลังเนี่ยเสน่ห์ของที่ดินแปลงนี้ด้านหลังเนี่ยนะครับคือติดเขาลูกช้างเลยทีเดียวเขาลูกช้างบริเวณที่เป็นส่วนด้านหัวของลูกช้างนะครับลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 391 เมตรด้านหน้าส่วนที่ติดถนนลาดยางของโครงการเนี่ย มีความกว้างประมาณ 30 เมตรแล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังชนตีนเขานะครับ
ครับผม
ระยะประมาณ 59 เมตร
ครับ
ด้านหลังเนี่ยก็มีลำรางนะไว้สำหรับระบายน้ำที่มาจากเขา
ครับ
ลงไปยังคลองซึ่งอยู่ทางด้านท้ายของโครงการ
ครับซึ่งในโครงการนี้เหมือนมีเลคอยู่ในส่วนกลางของโครงการด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือโครงการนี้เนี่ยตัวโครงการเนี่ยมี ลำธารน้ำอยู่
ครับผม
นะครับ แล้วก็ขุดสระเอาไว้เนี่ยเยอะเลยนะครับทางโครงการขุดสระเอาไว้เยอะเลยส่วนของลำรางที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยก็จะไหลไปลงลำธารใหญ่ที่อยู่ด้านท้ายนะครับ
ครับ ครับแปลงนี้ต้องบอกว่าพิงเขาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเขาลูกช้างเป็นเขาที่มีชื่อเสียงมากๆของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ก็ทุกท่านเวลาที่เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยถ้าจะขึ้นไปยังอุทยานก็จะต้องผ่านเขาลูกนี้แหละครับ
ครับ
จะมีลักษณะเด่นก็คือเป็นลูกช้างหมอบอยู่
ครับ
นะครับ
ถ้ามองกันจริงๆก็คือถัดจากที่ไปเนี่ยนอกจากจะมีลำรางกั้นแล้วเนี่ยครับเถิบออกไปก็ยังมีถนน
ใช่ครับตรงนั้นเนี่ยใช่เขาเรียกว่าถนนแนวกันไฟนะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเก่านะครับของเขาใหญ่
แนวกันไฟครับผม ครับ ครับ
มีความร่มรื่นมากๆนะครับ จะสังเกตว่าโดยรอบของที่ดินแปลงนี้เนี่ยล้อมรอบไปด้วยเขา
ครับผม
นะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆนะครับมีความร่มรื่นแล้วก็มีความสวยงามอยู่ในตัวพร้อมสับเลย
ครับผม ครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็เห็นเขาเต็มๆเหมือนกันเลยนะฮะ
ครับ
โอเค
โครงการนี้เนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีนะครับ
ครับ
มีรปภ.คอยขับรถมาดูนะครับ
ครับผมถ้าบริเวณด้านหลังที่นะครับก็เหมือนไม่มีที่ของใครแล้วนะครับถ้าเราแต่งสวนสวยๆนะครับใช้เป็นที่พักผ่อนของบ้านตัวเองเพิ่มเติมก็ได้ใช่ไหมครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับได้เลยครับเราสามารถที่จะเข้าไปจัดสวน
ครับผม
ตั้งศาลาก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยไม่แนะนำว่าเป็นลักษณะของอาคารถาวร
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจะปลูกต้นไม้จัดสวนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับสำหรับค่าส่วนกลางนะครับของที่ดินแปลงนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็อยู่ที่ 2,000 บาทต่อเดือน
ครับผม
นะครับสำหรับขนาดพื้นที่ดิน1ไร่ ส่วน ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยค่าไฟก็เป็นจ่ายตรงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ
ส่วนค่าน้ำเนี่ยก็อยู่ที่7บาทต่อลูกบาศก์เมตร
ครับผม
นะครับ เอาละครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เราสามารถพาทุกท่านมาชม
ครับผม
ที่ดินได้ทุกวันนะครับ
ที่ดินสวยและ perfect ขนาดนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชัยครับ
ครับผมสำหรับที่ดินเอกสารสิทธิ์แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 434 ตารางวาจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือด้านหลังติดเขาลูกช้างนะครับแล้วก็อยู่ในโครงการที่ดี
ครับผม
ท่านเจ้าของเนี่ยเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 28,000 บาทครับ
28,000 บาทนะครับสำหรับที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะครับ เด่นจริงๆนะครับแปลงนี้เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดบ่ายสามเนี่ยครับพระอาทิตย์ก็จะลับเขาแล้วแสดงว่าแสงแดดตอนเย็นเนี่ยแทบไม่โดนตัวบ้านเลยถูกไหมครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้องครับก็คือจะได้ร่มเงาของเขาที่ช่วยบังแสงแดดให้เนี่ยตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปเลย
ครับผม ใช่แล้วครับ
นะครับ
เอาละครับถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ยังไงนะครับติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับกับช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
064-797-8978 ครับผม
ครับผมหรือกดลิงก์ Line แอดด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะนัดหมายให้ทางช่องพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ
ครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับมีที่ดินหรือมีบ้านที่เขาใหญ่
ครับผม
อยากจะขายโดยให้ช่องคุณชายขายที่มีโอกาสได้รับใช้ท่านเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับหรือท่านใดที่ยังไม่เจอที่ดินแปลงที่ถูกใจเนี่ย
ครับผม
ก็โทรเข้ามาฝากให้เราช่วยหาให้ก็ยินดีนะครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นบริเวณของเขาใหญ่นะครับทางช่องเราไปทำรีวิวให้ฟรีนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดทางช่องพาลูกค้าเข้าไปซื้อที่ดินได้นะครับก็ขอค่าในหน้าเพียง 3% ตามอัตรามาตรฐานทั่วไปเท่านั้นเองครับผม
ครับ ใช่แล้วครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงครบถ้วนแล้ว
ครับผม
นะครับสำหรับรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด
ครับผม
ที่ดินแปลงสวยๆ
ครับผม
นะครับจากช่องคุณชายขายที่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ